สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนดีดกีตาร์นะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้องฝึกจับก่อน ฝึกจับได้แล้ว แต่ว่าเราก็ ถ้าเราดีดไม่เป็น ใครดีดไม่เป็นก็ทำตามพี่ได้ แต่ถ้าใคร เออ ดีดเป็นนะครับ ก็ขอให้น้องๆชนะนะครับ อ่า เริ่มแรกเราต้องฝึกจับก่อน ฝึกจับได้แล้ว พอเราฝึกจับได้ แล้วจากนั้นเราก็ต้องดีดเล่นไปก่อน ดีดเล่น ดีดเล่นไปเรื่อยๆครับ พอดีดเล่นไปแล้ว แล้วจากนั้นผมจะมาสอนทบทวนกันเลยครับ อย่างอื่นห้ามไปหมุนตรงนี้มั่วซั่วนะครับ แล้วก็ห้ามไปจับมั่วซั่วเลย และห้ามทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ มันอาจจะเป็นแผลได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครองของเรามาสอนทำนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองเอาหาลำอะไรก็ได้ หรือว่าจะตัดกาแฟแล้วก็ให้มันมีชุ แล้วก็ให้มันมีรู แล้วจากนั้นก็เอามาใส่แบบนี้ แล้วจากนั้นก็จับได้ มันก็จะไม่เป็นรอย ส่วนถ้าเกิดว่าใช้แบบเปลืองๆนะครับ ก็ไปซื้อพลาสเตอร์ แล้วก็เอามาใส่ใส่ใส่มือนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องใส่เลย เพราะว่ามันดีดได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีที่ดีดเราก็ใช้มือของเราดีดก็ได้ ส่วนใครอ่ะที่มีที่ดีดแต่ไม่อยากใช้ที่ดีดก็ใช้มือดีดก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีที่ดีดอยากใช้ที่ดีดก็ใช้มือดีดไปก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนอีกอย่างหนึ่งพี่ลุงบอกผมลืมบอกไปนะครับ เราห้ามตี ห้ามตีเด็ดขาด เราห้ามตี เราห้ามดีดแรงเกินไปไม่งั้นมันจะขาดนะ เราห้ามดีดพร้อมกันเลย ไม่งั้นมันจะขาดพร้อมกันแล้วเราก็จะไม่ได้เล่นนะครับ แล้วห้ามไปตีตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเผลอเอาเอาค้อนอะไรไปฟาดอย่างเงี้ย เอาพวกของอุปกรณ์ใช้มาฟาดมันจะหักมันจะแตกนะครับ แล้วส่วนอย่างหนึ่งห้ามเอาไปวางไว้บนพื้น ไม่งั้นมันจะปลิวนะครับ ส่วนห้ามเอาไปวางไว้บนดินนะ ไม่งั้น มันอาจจะมีหมามากัดมาคาบ มาแมวมาขี้ใส่ก็ได้นะครับ
อืมรอยอะไรเนี่ย
ส่วนอันนี้ก็
อืมเดี๋ยวการสีงัดงัด
อาจจะไม่ใช่กัน
อืม
อาจจะไม่ใช่ผมทำนะครับ มันอาจจะเป็นเองก็ได้ และส่วน ให้เราเราต้องดีดตรงนี้ เราต้องดีดตรงนี้ แล้ว ตรงแล้วเราก็ต้องฝึกทบทวน ถ้าน้องๆทำตามพี่ไม่ได้ก็ไปเรียนก็ได้นะครับ ส่วนพี่ไม่ได้ไปเรียนส่วนใหญ่ๆพี่ก็ไปเรียนเตะบอลไม่ได้มาเรียนดีดกีตาร์นะครับ แล้ว พี่ก็ไม่เคยได้กีตาร์นะ แต่พี่ก็ได้กีตาร์มาเล่นที่บ้าน แล้วพี่ก็เลยได้มาสอนเด็กๆก็เพราะว่า พี่รู้แล้วพี่ก็ มีวันหนึ่งที่พี่ดีดไม่เป็นแล้วพี่ก็ พี่ก็เลย ดีเล่นดีเล่นแล้วก็ฝึกจับฝึกจับไปเรื่อยๆและแต่ว่าพี่ยังมองไม่เห็นก็เพราะว่าพี่ยังตัวเล็กเกินไปพี่เพิ่งปหนึ่งเอง แล้ววันนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกที่พี่เคยถ่ายคลิป น้องๆก็ให้หรือยืมกดใจกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดใจกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ